ออกจากประตูบ้านมานะครับ อย่าลืมสำรวจรองเท้าตัวเองนะครับ ว่ามี ตัวอะไรอยู่ที่ใต้รองเท้าอยู่ในรองเท้าบ้างนะครับ นี่ครับ สังเกตไหมครับว่าอันนี้เป็นรองเท้าของ ลูกที่บ้านนะครับ เห็นไหมครับนี่มีเจ้า งูนะครับ ตัวน้อยเนี่ยนะครับ มาอยู่ตรงใต้รองเท้านะครับ ถ้าเด็ก นะครับที่บ้านนะครับ เปิดประตูมาแล้วใส่รองเท้านี่ไม่รู้ก็จะโดนงูกัดนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่างูเนี่ย เป็นงูชนิดไหนนะครับ อาจจะเป็นงู ที่มีพิษหรือไม่มีพิษไม่รู้ครับ แต่เราไม่รู้นะครับว่าเป็นงูชนิดไหนนะครับ อาจจะเป็นงูมีพิษแล้วกัด คนในบ้านของเราหรือเด็กหรือลูกเรานะครับ อันตรายครับ ก่อนจะเปิดประตูออกมาที่บ้านนะครับ หรือใส่รองเท้านะครับก็ นะครับ อย่าลืมดูที่ พื้นรองเท้าตัวเองด้วยนะครับว่า มีงูหรือลูกงูนะครับ ลูกงูเนี่ยมันชอบอยู่ ที่พื้นรองเท้านะครับ นี่มาอันนี้เป็นรองเท้า ของลูกที่บ้านนะครับ ก็ มีงูอยู่ใต้รองเท้านะครับนี่ครับถ้า ลูกของเราหรือว่าเด็กนะครับ มาใส่รองเท้านะครับ จะโดนงู ฉกนะครับ กัดอันตรายครับ งูอาจจะมีพิษก็ได้นะครับ นี่ครับอันตรายครับ ครับ ฉะนั้นเราต้องระวังนะครับ เวลาเราออกมาจากประตูบ้านนะครับ ก็ต้อง นะครับ หมั่นสำรวจ บริเวณพื้นนะครับ แล้วก็ใต้รองเท้าหรืออะไรนะก่อนจะใส่รองเท้านะครับ ว่ามันมีงูเข้าไปอยู่ใต้หรือว่าอยู่ข้างในรองเท้าหรือไม่ครับ เพราะเด็ก ส่วนใหญ่ที่บ้านเราเนี่ย จะไม่ค่อย สำรวจรองเท้านะครับ เปิดประตูมาก็ใส่รองเท้าก็วิ่งเล่นนะครับ เพราะเด็กไม่รู้นะครับ จะถูกงู ฉกหรือกัดได้นะครับ อันตรายถึงชีวิตนะครับ นี่ครับ นี่ก็เจอ ที่บ้านนะครับเนี่ยเปิดประตูออกมาก็ จะมาใส่รองเท้าก็มาเคลียร์รองเท้าดูก็ นะครับ มีเจ้าตัวนี้นะครับนี่เป็นลูก ของเขานะครับ ตัวเล็กเนี่ยอยู่ตรงใต้รองเท้านะครับอันนี้อันตรายนะครับ เวลามีเด็กมีอะไรที่บ้านก็ระวังนะครับ กลัวว่ามันจะ กัดนะครับ บางตัวมีพิษนะครับ กัดถึงตายนะครับ นี่นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กระดูกครับเนี่ย เห็นไหมครับ ตัวนี้กระดูกครับเป็นงูนี่นี่ดุครับ ตัวนี้นะครับ มีพิษไม่มีพิษไม่รู้เลยเราไม่บางทีเราไม่รู้จากงูนะครับถ้าโดนกัดเนี่ยเราต้อง ไปหาหมอโดยไวนะครับ เพื่อให้หมอดูอาการหน่อยนะครับว่า เป็นงูมีพิษหรือไม่มีพิษนั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้นี่ เป็นลูกงูครับ แต่ถ้าเด็กโดนกัดโดยอาจจะ เป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับ นี่ครับ มาสำรวจนะครับรองเท้าตัวเองนะครับ เวลา นะครับ ออกจากบ้านนะครับ เราจะใส่รองเท้านะครับ เด็กเขาจะไม่ค่อยรู้นะครับ ฉะนั้นมันสำรวจตัวเองนะครับ ในอีกอย่างนึงครับ แนะนำว่า บ้านนะครับ ควรจัด บ้านไม่ให้รกนะครับ เพื่อไม่ให้งูเข้าไปหาอะไรกินหรือหลบตามมุม สังเกตว่าไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะครับบ้านผมเพราะว่าผมก็เก็บ กวาดโล่งอะไรนะครับ แต่มันก็อาจจะเลื้อยมาหาอาหารนะครับ ตาม ตามพื้นดินนะเพราะบ้านผมมันเป็นป่าเยอะครับนี่ครับ นะครับ มี เป็นป่าเป็นอะไรเยอะนะครับ มันก็น่าจะมาหาอาหารกินนะครับ น่าจะเข้ามาทางหน้าประตูหน้าบ้านนะครับ แต่ก็ระวังไว้นะครับ มันตรวจดูครับว่า ที่หลังบ้านของ เราเวลาเราออกมานอกบ้านนะที่รองเท้าเรามี งูมีอะไรที่มีพิษอยู่ใต้รองเท้าหรือเปล่านะครับมาสำรวจของตัวเองนะครับ อันตรายครับ ถ้าเด็กมาใส่นี่ นะครับ อาจจะกัดเด็กถึงตายได้นะครับ